อัปเดตเรื่องราวข่าวประจำสัปดาห์ วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา รายงานผลการดำเนินงานการควบคุมภายในให้กลุ่มตรวจสอบภายในกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ Google Meet ตามแผนการตรวจสอบภายในประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ตรวจเยี่ยมสถานประกอบกิจการสร้างการรับรู้มาตรการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ร่วมกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชา และเข้าพรรษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อรับฟังข้อคิดเห็น และข้อเสนอแนะต่อร่างพระราชบัญญัติสิทธิมนุษยชน ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ และระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ร่วมอบรมโครงการเพิ่มศักยภาพพนักงานตรวจแรงงาน ในการคัดแยกผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ และการบังคับใช้แรงงาน ในรูปแบบออนไลน์ผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ประเมินสมรรถนะครั้งที่สอง โดยวิธีการสอบสัมภาษณ์ ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ร่วมใจกันสวมใส่ผ้าไทย ผ้าพื้นเมือง ผ้าทอ ผ้าถิ่น ทุกวันอังคารและวันศุกร์ของสัปดาห์
กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน